สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะนะครับสวยๆนะครับสามารถนัดดูรถกับผมนะครับได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับหรือมาทดลองขับกับผมนะครับได้ทุกวันเลยนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับที่เบอร์ผมนะครับใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับเดี๋ยวนัดนำรถสวยๆนะครับมารีวิวกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ